โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานคร มายังจุดพักผ่อนสะพานแม่น้ำแควนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตลาดค่ายเชลยศึกนะคะ แอบเอากุญแจลงมานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเดินทางมากับเจ้าคันนี้เลยค่ะสำหรับ BT50 นะคะ กับโครงการดีๆ นี่เลยสติกเกอร์ติดรถนะคะ Mazda Caravan ปันสุข ซึ่งเราจะไปทั้งหมด 4 จังหวัด ทริปนี้ทริปแรกเรามาเมืองกาญกันสำหรับวันนี้ Day 1นะคะ วันที่ 1 เนี่ย เราก็จะมาแบบชิลๆ วันนี้เนี่ยจะมาพักผ่อนกันก่อนคืนแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปยังที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี แต่วันนี้จะมาพูดถึงเจ้าคันนี้ BT50 นะคะ กับมุมมองผู้หญิงที่ขับขี่จากกรุงเทพมานะคะ มาถึงที่นี่แล้วที่สะพานแม่น้ำแควนะคะ เปิ้ลขอพูดรีวิว การขับขี่รถกระบะ ซึ่งตกแต่งด้านในนะคะ สไตล์ SUV มีออปชั่น รวมถึงการขับขี่ต่างๆเนี่ย เปิ้ลขับขี่มาตอนนี้เนี่ยเกือบ 120 กิโล มาพูดสรุปถึงมุมมองการขับขี่ของผู้หญิงแล้วกันเนาะ สำหรับผู้ขับขี่เนี่ยคนขับเนี่ยสามารถปรับได้ง่ายนะ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็มองเห็นได้ชัดเจน รูปลักษณ์ภายนอกนะคะเขาก็ออกแบบดีไซน์ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ โลโก้กระจังหน้าเป็นแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลย แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดี๋ยวเล่าถึงเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์คันนี้เนี่ย 1.9 ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้านะคะ นี่ก็เป็นสไตล์ของรถ BT50 ซึ่งมันขับขี่มาในวันนี้ยังไง โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เรามาแวะพักผ่อนนะคะที่สะพานแม่น้ำแควนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเดินทางนะคะจากกรุงเทพมหานคร จนถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กับโครงการ Mazda ปันสุขปีที่ 3 นะคะ ซึ่งเขาร่วมโครงการเนี่ยครั้งนี้เนี่ยปีนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้ว แล้วทริปนี้เนี่ยเป็นทริปแรกคือจังหวัดกาญจนบุรี ยังเหลืออีก 3 จังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานี นครสวรรค์แล้วก็จังหวัดสุรินทร์ที่ทาง Mazda เนี่ยเขาทำโครงการ Mazda ปันสุขนะคะ เพื่อไปมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การกีฬาแล้วก็ทุนการศึกษา แล้วก็ทานอาหารกลางวัน มื้ออาหารกลางวันให้กับเด็กๆด้วย เราจะไปกันที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิ้ลอยู่กันในตัวรถแล้วกับสมาชิกอีก 3 ท่าน ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเดินทางมาที่รถกันนะคะ การขับขี่ของผู้หญิงเดี๋ยวเปิ้ลมาสรุปให้ฟังกันนิดนึงนะคะ เปิ้ลขับมาจากกรุงเทพนะคะ ที่บริเวณคริสตัลพาร์ค เลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะคะ ขับขี่มากว่า100เกือบ140 กิโลนะคะ เปิ้ลทำอัตราการสิ้นเปลืองได้อยู่ที่ 10.9 กิโลเมตรต่อลิตร การขับขี่เปิ้ลรู้สึกมั่นใจนะ คือเข้ามาเนี่ยเราเข้าไปรถปิกอัพ แต่การตกแต่งข้างในนะคะ บงเบาะหรือเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเหมือนรถ SUV เลย ขับขี่ได้ง่าย วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ย คือมองเห็นได้กว้างขวาง กระจกหูช้างเขาทั้งสองข้างซ้ายขวานะ ยิ่งใหญ่มองเห็นได้ชัด และที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเขาให้แบบกล้องมองหลังมาด้วยนะ ถ้าเกิดกรณีที่เปิ้ลแบบ ต้องถอยหลัง คือผู้หญิงบางคนเนี่ยกลัวการขับขี่รถกระบะ เขามีกล้องมองหลังทำให้เราเนี่ย ขับขี่ได้ง่ายรถ picup คันนี้ แต่เข้ามาเนี่ยมาอีกโลกหนึ่งเลย นึกว่ารถ SUV ซึ่งเปิ้ลชอบขับรถ SUV อยู่แล้ว ส่วนตัวชอบขับรถอยู่แล้ว สรุปให้ฟังว่าขับขี่ได้ง่าย สมรรถนะมาล้นคันเลยนะ กับตัวนี้นะ ตัวเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า เปิ้ลขับขี่ปื๊ดป๊าดพอเปิ้ลเข้าใจรถเนี่ยเปิ้ลก็มั่นใจในการเร่งแซงอัตราเร่งแซงได้ดีมาก ซ้ายขวาคล่องตัวพวงมาลัยเฉียบ ช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดนั่งเบาะหลังอาจจะกระเด็นกระดอนนิดนึง แต่โดยรวมเปิ้ลเป็นผู้ขับเปิ้ลสบายมั่นใจ เดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันบ้าง มาดูกันว่า feeling เป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวพา
ว่าไปที่รถ
ผู้โดยสารตอนหลังค่ะ
เอ้าเหรอ
นั่งได้อีก3ที่นั่งนะ 1 2 และนี่ค่ะตกรถค่ะ
ชายขายาวค่ะ
เหลืออยู่ 774ถ้าเกิด180จะอึดอัดไหม
ก็พอนั่งได้
เราวิ่งที่เรา ได้เกี่ยวขา
เหลือ เหลืออยู่แล้วรถกระบะยุคใหม่เนี่ย
เกี่ยวขาสั้นค่ะ
เหลืออยู่แล้ว
แต่ตรงกลางจะหนาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
แอร์
แอร์เขาตรงกลางพิกัดมากเลย
เขาปรับได้เปล่า
ก็เนี่ยพยายามจะแหวกให้มันไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ ก็มี USB นะ
ไม่มีที่ห้อยของชอบมาก มีตรงนี้แล้วแม่บ้าน
ถ้าเกิดเป็นหมิวหมิวจะชอบไปใช้ห้อยอะไร
อุ้ยหนูห้อยทุกอย่างห้อยมีที่จับ
ที่สามารถ
ก็
ด้ามจับสองฝั่ง
หมดแล้วมั้งครับ
มีที่จับด้วย
มีน่าจะแค่นี้เนาะ
เวลาปีนขึ้น
สำหรับคนที่แบบนอนตัวเล็กๆหน่อยขึ้น
แบบว่า คนตัวเล็กตก
นานๆทีจะเจอ
ก็มันมีบันไดข้างขึ้นด้วยนะ
ใช่
แล้วหมิวนั่งอึดอัดไหม
ไม่นะคะแล้วหนูก็เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วอ่ะก็หนูรู้สึกว่ามันก็นั่งสบาย
หมิวสักสูงเท่าไหร่นะคะ
มัน หนูสูง155 หนูก็เนี่ยหนูก็ยังยืดขาได้
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็ไม่ได้ปล ดตูดเท่าไหร่
เดี๋ยวจะได้ลองขับเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ว่าขับแล้วเป็นไง ตอนนี้เจ๊เกียวนะคะ Speed TV กำลัง speed อยู่ ตอนนี้จะใช้ความเร็วอยู่เท่าไหร่คะ
100 เดียวพี่
consumption เท่าไหร่นะคะ
ชิวๆ10.8
10.8 โอเค
ไม่หนีไปจากนี้แล้วแหละ
คุณแม่ ผู้โดยสารตอนข้างเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ นั่งสบายค่ะ
สบายนะ
นั่งสบายแอร์เย็นๆชวนให้หลับ
เดี๋ยวโอเคถ่ายประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บภาพกิจกรรมให้ดูนะคะ
เราเข้ามาเป็น dealer Mazda เปิดดำเนินการจริงๆวันที่ 1 ตุลา 2018 ก็เท่ากับครึ่งปีหลังของ Mazda ซึ่งก็อยู่ในช่วงของการเซตระบบเซตคน ณ วันนี้เนี่ยทีมงานที่อยู่ 20 กว่าชีวิตเนี่ย 90% อยู่กับเราตั้งแต่วันแรก นะครับ ช่วง 2 ปีกว่าที่ผ่านมาก็ดูแลกัน อย่างดี เขาก็ช่วยเรา เราก็ช่วยเขา ให้มาถึงวันนี้ เพราะว่า จริงๆธุรกิจในเครือทั้ง 5-6 ที่เนี่ยก็ใช้นโยบายเดียวกันคือเราเชื่อว่าถ้าเราลดคน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในช่วงวิกฤตเนี่ยวันหนึ่งถ้าสถานการณ์มันคลี่คลาย เราจะเติมคนไม่ทัน เราก็ได้ทีมงานที่ดีครับ ทั้งงานขายงานบริการเนาะทีม support ทุกโชว์รูมก็ให้ความร่วมมืออย่างดีจนถึงวันนี้ เรา เป็นคนเมืองกาญคุณแม่ทำธุรกิจรถยนต์มาตั้งแต่สมัยเรียนประถมอะ แล้วก็มีพี่น้องกันแค่2คนพี่สาวก็ดูยี่ห้อหนึ่งผมก็ดูยี่ห้อหนึ่ง จนตอนหลังก็แตกลายธุรกิจกันไป ผมก็มุ่งสายรถยนต์ ก็มี 5-6 โชว์รูมที่ดูแลอยู่นะครับ2คนกับแฟนก็ช่วยกัน เรามาทำธุรกิจ Mazda อย่างที่บอกว่าเราจับตาดูในแบรนด์ Mazda ณ วันนั้นเนี่ย BT เมื่อเทียบกับ กลุ่มรถเก๋งเนี่ย Mazda มีรถเก๋งที่ค่อนข้างหลากหลาย เราก็จับตาดูแล้วเราก็ได้ รับเลือกให้เขามาเป็นผู้จำหน่าย มาต่อยอดจากผู้จำหน่ายท่านเก่าซึ่ง เรียกว่า UIO มีตลาดมีลูกค้าอยู่ในพื้นที่เนี่ย หลายๆครั้งที่เราจะทำแบรนด์ผมจะศึกษาจากจำนวนยอดจดทะเบียน แล้วก็จำนวนรถนั่นหมายถึงเราพร้อมที่จะลงทุนแล้วก็ รองรับลูกค้าที่มันมีวิ่งอยู่ในตลาดไม่ให้ลูกค้าเคว้งอ่ะ แรกๆเรามาบางทีลูกค้าก็ยังไม่ทราบแต่สิ่งที่เราทุ่มเทเน้นลงไปก็คือเรื่องของการบริการ ซื้อจากไหนไม่รู้ซื้อก่อนเราจะเป็นผู้จำหน่ายไม่ว่ากันแต่เมื่อมาถึงเราเราต้องดูแลให้ดี ทีมเนี่ยจะทราบว่า ผมโตมาจาก service เราก็จะให้ความสำคัญกับลูกค้า service
เลยครับมีช่องซ่อมกี่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ 5 ลิฟต์ มีอยู่ 10 ช่องซ่อม เฉพาะที่ operation นะครับ แต่ว่าพื้นที่จริงๆเนี่ยมีรวมๆ 2,000 กว่าตารางเมตร ในส่วนของศูนย์บริการ แล้วล่าสุดเนี่ยเราเปิดดำเนินการศูนย์ซ่อมรถถังและสีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ ดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในกิจกรรม MAZDA CARAVAN ปันสุขคนไทยก้าวไปด้วยกัน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆ ซึ่งบริษัท Mazda เซลส์ ประเทศไทยเนี่ยได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3
ขอขอบพระคุณ ด้วยใจ กรุณา ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ขอบพระคุณมาก